สวัสดีครับผมพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกสั้นสวยๆมาแบ่งปันนะครับผม สินค้าพร้อมซองหนังนะครับผม นี่ปั๊มโลโก้แกะลายนะครับ พร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีกระดุมตัวล็อกให้หนึ่งตัวนะครับด้านหลังแบบเรียบมีที่ล็อกเข็มขัดพร้อมพกพาเป็นมีดพกสั้นนะครับขนาดยาวรวม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับเกือบเกือบแปดนิ้วนะครับผมเป็นมีดพกสั้นนะครับผม ใบมีดเหล็ก ดี ทู นะครับสวยมากนะครับ slope สวยงามนะครับเล่มนี้บอกเลย ปั๊มโลโก้นะครับ ความยาวใบมีดสี่นิ้วนะครับสันหนา สามจุดห้า มิลนะครับตรงนี้ สามจุดห้า นะตรงนี้ปลาย slope นะครับผม น้ำหนักเบานะพร้อมปอกหนึ่งร้อยสามสิบสามกรัมนะครับขีดเดียวขีดนิดๆนะครับผม ตรงนี้เป็นการ์ดเลสนะครับแบบสวมนะครับผม ด้ามจับไม้ชิงชันนะครับ แบบประกบสองฝั่งนะหมุดทองเหลืองนะครับฝั่งละสองตัว ด้ามประกบเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับผมสวยงาม แข็งแรงนะครับ สันท้ายแถมเชือกหนังวัวแท้ให้นะครับมีเลส รูปหัวกะโหลกแถมให้ด้วยนะครับผมสวยแน่นอนนะครับผม เฟี้ยวจัดนะครับเล่มนี้ ยาวรวม เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับเป็นมีดพกสั้นนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันความคมให้ทุกเล่มนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีของมาไม่เยอะนะครับผม ปลายตัดเฉลียงนะครับปลายแหลมตัดเฉลียงกึ่งตัดนะครับสวยจัด slope ได้องศานะครับเล่มนี้สวยอยู่นะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือ add ไลน์นะครับ แอท แมน เอช เค เอ็ม เอ เอ็น เอช เค นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ แบ่งปันให้ราคาเบาๆนะครับผมได้พร้อม ปอกหนังนะมีกล่องให้แบบนี้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ